สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมา แจก เว็บแบบแกล้งเพื่อนหมั่นไส้ใครอะไรอย่างนี้นะครับ เวลา โหลดอันนี้บางที มันจะขึ้น เว็บนี้ไม่ปลอดภัยหรือ อันนี้ไม่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้มัน อันนี้ไม่มีไวรัสแน่ๆนะครับ อันนี้ทำเอง พอลิงก์เดี๋ยวให้ใต้คลิปครับพอลิงก์ที่ผมให้ไปแล้วอย่างนี้มันจะมาหน้านี้ใช่ไหมฮะกดดาวน์โหลด แล้วก็กด ตรงนี้กด Open เป็นแนวแบบนั่งคลิกเอาฮะ อามิล่าก็สวัสดีชาวโลกสวัสดีชาวโลกสวัสดีชาวโลกพ่อมีแต่ไหมตอบดีอย่าปิดนะบอกอย่าปิด ยังอีกคุยกันก่อนเจอมาโคแน่5 5 5 5ปิดกูไม่ได้หรอกไม่ได้แอม ไม่ได้แอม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  ไปแย่ไม่ทันนะฮะก็ลองไปเปิดนะฮะบายบายกูแถมไอ้สัตว์ฮะอันนี้ก็ต้องมานั่งกดปิดเอาเรื่อยๆนะครับ กด yes กด no เหมือนกันหมดนะครับ กด enter ก็ได้ enter เร็วกว่า จนกว่ามันจะหมดนะครับที่ทำไว้อะ ใครไม่รู้ก็กด no ที่กด no เนี่ยกดรัวๆมันก็บางทีได้เห็นนี้ถ้ากด enter มันเร็วกว่าเห็นไหมฮะหายละ ดังนั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
Pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.